ถ้าถ้าธุรกิจผมกำไรน้อยผมก็ยินดีเสียภาษีอยู่แล้ว เสียมากน้อยเพราะว่ายังไงเขาก็เสียถ้าธุรกิจผมไม่มีกำไรผมก็ไม่ได้เสียภาษี
อืม
เพราะ เอส เอ็ม อี ในเมืองไทยไม่มีกำไรเยอะแยะไป
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับไม่มีกำไรเยอะแยะไป
อืม
นะแต่ว่าแต่ ธุรกิจผมจะไปไม่ไหวอยู่แล้วแต่ผมต้องมาแบกไอ้ภาระที่กับประชานิยมเขาบอกว่า มันยุติธรรมสำหรับเขาไหม
ผมก็ว่ามันมันก็กระทบทุกฝ่ายนะครับ ถ้าเกิดนายจ้างเขาล้มหายตายจากไปอย่างที่ว่ามันก็กระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันดีกว่า
ครับ อืม
อยู่ให้ไปได้ได้ด้วยกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เราถึงก้าวกระโดดขึ้นมา
อืม
แต่การปรับ
ครับ
เมื่อปีนี้เนื่องจากเรายังไม่อยากให้มันมีผลกระทบต่อฝ่ายนายจ้างรุนแรงทันที แล้วก็ปรับขึ้นมาเป็นสองร้อยเศษๆเนี่ย
จริงหรือเปล่าที่ว่าณขณะนี้เนี่ยอยู่ในภาวะขาดแคลนแรงงาน ถ้าค่าจ้างขั้นต่ำหรือจ่ายแค่นั้นจริงๆเนี่ยอาจจะไม่มีคนไปทำงานก็ได้ เราอยู่ในภาวะที่ลูกจ้างเล่นตัวได้อย่างนั้นเหรอครับ
ผมต้องเรียนนิดนึงว่าที่บอกขาดแคลนค่าจ้าง หรือว่าหาค่าลูกจ้างไม่ได้อะไรทำนองนี้นะฮะเนื่องจากว่า
ครับ
โดย โดยคนไทยที่อยู่ในประเทศนี่นะอย่างที่ผมพูดไว้ว่าไม่ใช่ปากเดียวนะมันมีสองอีกสองปากนี่นะฮะ
อืม มีครอบครัว
มีครอบครัวเนี่ยขณะเดียวกันเมื่อให้ค่าจ้างขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นต่ำอยู่อย่างเงี้ยนะเขาอยู่ไม่ได้
อืม
จะให้ลูกจ้างออกไปทำงานที่อื่น
อืม
ถ้าไม่ขึ้นเลยนะเขาบอกว่าถ้าไม่ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเลยลูกจ้างก็ไปหาที่อื่นที่อย่างที่ฝ่ายนายจ้างเคยพูดกันบอกว่าทำไมไม่ไป
อ่า ครับ
จะให้เขาไปได้ยังไงในเมื่อทำงานมาทั้งชีวิตนี่นะ
อืม อืม
จะออกไปออกไปปุ๊บกฎหมายบอกว่าลาลูกจ้างลาออกไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย นะฮะเขาก็เสียบรรยากาศเอ่อเสียเสียตรงนั้นไปนะส่วนที่เขาจะได้นะ
ครับ ฮะ
อย่างทำงานมาห้าปีสิบปีมันก็มีเขียนไว้อยู่ว่าต้องได้เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
เมื่อจะให้ไปอยู่โรงงานใหม่
ครับ
ออกไปแล้วไปหาใหม่เขาคง คงคงไม่ไปแล้วนะ
ในทางปฏิบัติกำลังจะบอกว่าการเคลื่อนย้ายการย้ายงานในจริงๆเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ทำได้ง่ายๆนักหรอก
ไม่ได้ทำง่ายๆ
ไม่ทำได้ง่ายๆฮะ
ครับเพราะว่ามันกระทบกับลูกจ้างไปทั้งหมดเลย
โดยสภาวะการขาดแคลนแรงงานณปัจจุบันนี้นะ นายจ้างทุกคนก็ต้องเอาใจแรงงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าอย่าให้ไปไหน
อืม
นะครับแล้วก็ทางฝ่ายลูกจ้างหรือฝ่ายแรงงานก็ต้องไปดูไอ้ดูถึงไอ้ เขาเรียกอะไรธุรกิจแล้วก็ เขาเรียกอะไรเรียกฐานะภาพหรือศักยภาพได้ไหมต้องเรียกฐานะของบริษัทเหมือนกัน
อุ้ย
นะครับว่าบริษัทไหนเนี่ย เขาเขาจะเขาสามารถจ้างได้ขนาดตรงไหน
อืม
นะครับเขาอย่างต่ำเขาก็จ้างได้ตามคณะ อนุไตรภาคีหรือไตรภาคีกลางอยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนที่ที่จะไปขอปรับกับนายจ้างบ้างผมเชื่อว่านายจ้างก็คงให้อยู่แล้ว
อืม
นะครับก็มันต้องช่วยกัน
อืม
นายจ้างกับลูกจ้างไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน จะวันอยู่ก็อาทิตย์ละวันหนึ่งนะครับเพราะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอยู่ด้วยมีความสุขด้วยอยู่ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าถ้ามันอยู่ด้วยกันด้วยกันเป็นอะไรเป็นผู้ที่ไม่รู้ใจหรือว่าเป็นศัตรู ผมว่ามันคงไม่มีถ้าถ้านายจ้างกับลูกจ้างมองว่าอยู่คนละฝั่งบอกโอ้โหเห็นหน้าเห็นหน้านะโอ้โหแบบ รู้สึกเครียดแค้นมากต่างฝ่ายต่างเครียดแค้นผมเชื่อว่ามันก็พังทั้งคู่ ไปด้วยกันไม่ได้บริษัทก็เจ๊ง แน่นอนใช่ไหม ทางแรงงานก็ต้องก็ต้องออกเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมยังเชื่อว่าผมก็ไปบอก ทุกที่นะเราเวลาเรามีการสัมมนาหรือจัดสัมมนาเกี่ยวเรื่องงานเราบอกว่า ลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยเราไม่ใช่ศัตรูกันนะครับต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าไม่ความเห็นใจไม่ใช่บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองปีได้แน่นอนหรือว่าสามร้อยแน่แน่นอนไอ้นี่ผมว่ามันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่
เราก็ประหยัดประหยัดเหมือนเดิมอ่ะแบ่งว่าเราวิกนี้เราต้องใช้ถึงเท่าไหร่ถึงจะพอถึงชนเดือนแล้วต้องแบ่งไปจ่ายให้บ้านเท่าไหร่ค่าห้องเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็ต้องปรับต้องปรับสภาพให้ได้ก็ลดรายจ่ายลง ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ตัดออก
ก็ต้องอยู่อะทำไง <laughs> รายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่เราก็ต้อง ต้องพยายามจัดสรรตัวเองอะ เพราะเราก็พึ่งพึ่งทางอื่นไม่ได้
มันก็อย่างเงี้ยก็ต้อง นอกระบบอะกู้ยืมนอกระบบอะไรประมาณนั้นใช้จ่ายไปก่อนครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าประหยัดลงนะครับทางออกก็คือกิน ประหยัดลงอย่างเดียว
คือในผมในฐานะลูกจ้างก็ก็เป็นห่วงต้องเป็นห่วงเพราะผมต้องไปด้วยกันเพราะรัฐบาลสั่งปรับสมมติว่ารัฐบาลประกาศปรับเนี่ยถามว่าเงินใครไม่ได้เงินรัฐบาลเงินนายจ้างนะครับถ้านายจ้างนายผมอยู่ไม่ได้พวกผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน นะครับผมก็ต้องไปด้วยกันนะครับด้วยเหตุและผลครับผมครับมันก็อยู่ที่ที่คณะกรรมการที่หลายๆฝ่ายที่จะพิจารณากัน นะครับแต่คิดว่ายอมรับว่าโอเคจะต้องปรับไม่ปรับเนี่ยพวกผมอยู่ไม่ได้ครับผม
ก็ต้องดูว่ามันเคยมีมาก่อนว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีอย่างนี้ปีละสองครั้งมันเคยมีมาอยู่แล้ว
แล้วเวลาที่เราบอกว่าเราขึ้นค่าแรงเนี่ยเราขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้ต้นทุนค่าแรงไอ้บาทเดียวในสิบบาทเนี่ยกระเตื้องขึ้นสักสิบตังค์ยี่สิบตังค์น้อยมาก นะเพราะฉะนั้นไอ้ต้นทุนสิบบาทเนี่ย มันจะขึ้นสักกี่สตังค์
แล้วถามว่า ถามว่าเออจะปรับเมื่อไหร่ผมว่าก็ปีหน้าก็ปรับ นะครับปีนี้เราปรับรู้สึกมกราหรือกุมภาเนี่ยมกราใช่ไหมก็ปีหน้ามกราก็มาคุยกันนะครับโอเคนะว่าอ้าวปีหน้าเราจะปรับยังไง
ผมก็ว่ามันมันก็กระทบทุกฝ่ายนะครับ ถ้าเกิดนายจ้างเขาล้มหายตายจากไปอย่างที่ว่ามันก็กระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันดีกว่า
ครับ อืม
อยู่ให้ไปได้ได้ด้วยกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เราถึงก้าวกระโดดขึ้นมา
อืม
แต่การปรับเมื่อปีนี้เนื่องจากเรายังไม่อยากให้มันมีผลกระทบต่อฝ่ายนายจ้างรุนแรงทันที
ครับ
แล้วก็ปรับขึ้นมาเป็นสองร้อยเศษๆ
โดยสภาวะการขาดแคลนแรงงานณปัจจุบันนี้นะ นายจ้างทุกคนก็ต้องเอาใจแรงงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าอย่าให้ไปไหน นะครับแล้วก็ทางฝ่ายลูกจ้างหรือฝ่ายแรงงานก็ต้องไปดูไอ้ดูถึงไอ้ เขาเรียกอะไรฐานะของบริษัทเหมือนกันนะครับว่าบริษัทไหนเนี่ย เขาเขาจะเขาสามารถจ้างได้ขนาดตรงไหน นะครับเขาอย่างต่ำเขาก็จ้างได้ตามคณะ อนุไตรภาคีหรือไตรภาคีกลางอยู่แล้ว
ซึ่งซึ่งคิดว่าสามปีนี้ก็คือภาวะที่ไม่ได้มีมาตรการเสริมอะไรมากนะฮะแต่ว่าถ้าต้องการให้เร็วกว่านั้น
ครับ อืม
จำเป็นครับที่รัฐบาลจะต้องเข้ามา ช่วยในส่วนนี้ด้วยนะช่วยหามาตรการมาลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่
ครับ
ต้องรับภาระก็คือนายจ้างอย่างที่ว่านี่นะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นตอนที่สองของรายการเป็นเงินเป็นทองในเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับวันนี้ก็ถกกันทั้งฝ่ายนายจ้างแล้วก็ฝ่ายลูกจ้างรวมทั้งมีนักวิชาการท่านก็มาร่วมให้ความเห็นด้วยนะครับค่าจ้างขั้นต่ำควรจะขึ้นหรือไม่หลังจากขึ้นมาแล้วตอนต้นปีนะครับนี่เพิ่งจะไม่กี่เดือนก็ให้เหตุผลหลากหลายกันไปนะครับรวมทั้งค่าจ้างขั้นต่ำถ้าขึ้นแล้วจะส่งผลต่อเงินเฟ้อไหมจะทำให้กิจการเอ่อเกิดปัญหาถึงขนาดต้องปิดกิจการและความเดือดร้อนจะย้อนกลับมายังตัวลูกจ้างหรือไม่เป็นประเด็นที่ถกกันอย่างกว้างขวางนะครับแต่ว่ายังไม่จบครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันเป็นตอนจบเป็นตอนที่สามของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของแรงงานที่มีฝีมือก็กำลังจะได้รับการขยับค่าจ้างขึ้นมานะครับจะเป็นกลุ่มไหนจะเป็นสาขาอาชีพใดบ้างรวมทั้งแนวทางความร่วมมือกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเพื่อจะให้เกิดความลงตัวที่สุดจะได้อยู่ร่วมกันได้เพราะกิจการไม่สามารถที่จะขาดไฟใดไฟหนึ่งได้มีนายจ้างแล้วก็ต้องมีลูกจ้างนะครับต้องอยู่กันไปให้ได้นะครับรายการเป็นเงินเป็นทองโดยผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานทุกคนจะกลับมาใหม่ในวันพุธหน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ ตัวผมเองแล้วก็คณะกรรมการค่าจ้างกลางก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูในส่วนนี้อยู่แล้ว
ถ้าไฟไหม้บ้าน เขากับไฟไหม้โรงงานเนี่ยเขาบอกเขามาดับโรงงานก่อน
เอาง่ายๆว่าทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ทำไมต้องสั่งโต๊ะเพิ่ม
เราให้เขาบอกด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าต้องการคนอย่างไร แต่ถ้า ได้คนอย่างนี้มาแล้วเนี่ยจะจ่ายค่าจ้างเท่าไหร่ต้องบอกมาด้วย
เป็นเรื่องที่ดีนะ
ฮะ
ในการที่จะ เอาความรู้ความสามารถ ทางด้านฝ่ายนายจ้างก็เห็นดีด้วยและส่งเสริมสนับสนุนอยากให้มีการพัฒนาฝีมือ
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องของมาตรฐานฝีมือแรงงานนี่คือคนที่มี ความสามารถในการทำงาน ไม่ใช่ค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับคนแรกเข้า จริงๆผมอยากใช้ชื่อคำนี้ เพราะว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยไปใช้ผิดประเภท
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ของรายการเป็นเงินเป็นทองคำถามถามว่าจังหวัดใดครับเป็นจังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสูงที่สุด ระหว่างจังหวัดภูเก็ต หรือจังหวัดกรุงเทพมหานครครับจังหวัดใดครับเป็นจังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสูงที่สุด ระหว่างจังหวัดภูเก็ต หรือจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ถ้าทราบคำตอบด่วนนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ลุ้นของที่ระลึกเป็นพิเศษจากทางรายการเป็นเงินเป็นทองครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน